สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ งานพี่ชัยนะครับ ช่างบ้านๆครับ วันนี้ลงสี นี่ครับ ลงสีใต้แขนนะครับ แล้วก็ ช่วงข้อพับนะครับ ข้อพับแล้วก็ ส่วนบนนะครับ แล้วก็ background นะครับ นี่เลย ครับมีบางส่วนที่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็มีอัด background เลยนะครับ จะไล่ลงมา วันนี้ทิ้ง background ไว้ก่อนนะครับ น้องชายก็มีธุระ ก็เท่าที่ไหวนะครับ เท่าที่ไหวเท่าที่ได้นะครับ เป็นรอบๆนะครับ ช่างบ้านๆนะครับ ราคาหลักร้อยขึ้นไปถึงหลักพันหลักหมื่นนะครับ พี่น้องๆสนใจสอบถามเข้ามา ราคาบ้านๆ เบอร์โทรนะครับ 080-609 นะครับ 5363 นะครับ ช่างชัยหรือพี่ชัยบางบอนนะครับ นี่ครับ นะครับ ถามว่าสีสดไหม สดกว่านี้ก็แกะจากกระป๋องแล้วครับ ได้แค่นี้แหละ ครับ นี่แหละครับ ให้ดูใกล้ๆเลยครับ สี โทรมานะครับ 080-609 นะครับ 5363 บางทีผมไม่ได้ตอบนะครับ ทำงานอยู่ แต่ พี่ๆหรือน้องๆนะครับ สนใจจริงๆเนี่ย โทรมาเลยนะครับ ถ้าท่านโทรมาผมรีบรับสายทันทีนะครับ อันนี้งาน แผงหน้านะครับ ยังมีการบ้านนะครับ ใต้แขน ตีพัดยากุซ่านะครับ เท่าที่ไหวเท่าที่ได้นะครับ รอบหน้าเจอกันใหม่ วันนี้น้องชายมีธุระครับ ต้องกลับบ้านก่อน วันนี้ พอแค่นี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หรือโทรมาช่างชัยนะครับ 080-609 นะครับ 5363 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ